ครับสวัสดีนะเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อนะครับกับรายการเมนูเทรดนะฮะ ก่อนอื่นเลยมาดูสถานการณ์ของ Set Index นะครับวันนี้ปิด ลบสิบสองนะครับลบสิบสองจุดอยู่ที่หนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับหนึ่งหกสี่ศูนย์ ก็หลุด นะครับจุด แนวรับที่เราวางไว้ตรงหนึ่งหกสี่ศูนย์นี่เออไม่ใช่ไม่ใช่หลุดนะ ก็คือยังไม่หลุดนะครับ แต่หลังจากหลุดหนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับแนวรับโหดๆเลยอยู่ที่ประมาณหนึ่งหกหนึ่งห้านะครับประมาณโซนตรงนี้นะครับ แล้วก็อาการของเซ็ตเนี่ยปิด ตัวแท่งใหญ่พอสมควรนะครับทำให้ โอกาสที่จะมาอยู่ในโซนนะครับของหนึ่งหก สามศูนย์ หนึ่งหกหนึ่งห้าตรงนี้เริ่มใกล้เข้ามานะครับใกล้เข้ามา การเทรดหุ้นก็ค่อนข้างระมัดระวังตัว เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามอยู่ในหุ้นปันผลนะครับแล้วก็หุ้นใหญ่นะครับเพื่อลดอาการบาดเจ็บนะครับ เพราะว่าตัวเล็กแต่ละตัวผมก็เจ็บไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็แย่นะครับ สู้กันต่อไปนะครับมาดูตัวที่น่าสนใจนะครับของวันนี้นะครับก็จะมีตัว นี่เลยครับพระเอกของเรานะครับ อี เอ นะครับแนวรับอยู่ตรงไหนแนวต้านอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน อี เอ นั้นยังไม่เบรกนะครับยังไม่เบรกที่จะเป็น all time high นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบแปดจุดสองห้า นะครับปิดก็คือปริมปิมนะครับตรงนี้พอดีนะครับโซนกรอบ แนวรับของ อี เอ นะครับ เดี๋ยวเรามาดู time frame ที่สั้นลงนะครับเพื่อหา จุดแนวรับที่ น่าจะเป็นได้ดีขึ้นนะครับ จาก time frame ที่เป็น time frame ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นได้ว่ากรอบของแนวรับนั้นอยู่ตรงนี้นะครับ เก้าสิบ เจ็ด นะครับ เก้าสิบเจ็ด ถ้าหลุดต่ำกว่านี้ก็จะกลับมาไซด์เวย์แล้วก็ยังไม่ไปต่อเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับตัว อี เอ เอง อ่า ไม่ควรปิดต่ำกว่า เก้าสิบเจ็ด ใน สี่ ชั่วโมงแรกนะ นะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับใน สี่ ชั่วโมงแรกไม่ควรปิดต่ำ กว่า เก้าสิบเจ็ด นะครับแต่สามารถไหลหลุดลงมาได้นะครับไหลหลุดลงมาได้เนาะ ตรงนี้ครับ โซน เก้าสิบหกจุดสองห้า เก้าสิบเจ็ด ตรงนี้เป็นโซนแนวรับที่ อี เอ สามารถ ไหลกลับคืนขึ้นลงมาได้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มเป็นบวกแล้วนะครับ เริ่มเป็นบวกแล้ว volume ที่เข้ามาแล้วก็ตรงนี้ลดต่ำลงใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ หมายความว่าก็ อ่ะแท่งแรกนะครับ แท่งแรก แต่ลักษณะแบบนี้บางทีอ่ามันจะ sideway ในกรอบตรงนี้ก่อนนะครับ อาจจะย่อลงมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเบรกนะฮะ หลังจากเบรกแล้ว อี เอ จะขึ้นที่ไหนนะครับ อันนี้จากที่ตี Fibo ไว้ก่อนหน้านะครับ จะเห็นแนวต้านตาม Fibo อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งสอง และ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตีเลขถ้วนๆไปเลยประมาณนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ และ หนึ่งสองศูนย์ นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนแนวต้านของตัว อี เอ นะครับ ถ้าถามว่าวันพรุ่งนี้มันไหลลงมาแล้วไม่หลุด เก้าสิบเจ็ด เนาะ เรารับที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เราจะมี upside ให้เราประมาณสัก สิบ เปอร์นะครับ แล้วก็ถ้าถือยาวหน่อยก็ ยี่สิบ เปอร์นะครับ จุด cut ก็จะอยู่ตรง นี้นะครับ ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุดลงมานะครับ ก็ถือว่า ก้ำกึ่งแหละนะครับ ลักษณะของตัว เอ็ม เอ ซี ดี นั้น ถามว่าสวยไหม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ราคาของตัว อี เอ นั้นมันลอยขึ้นมาไกลแล้วนะครับ พอมันลอยขึ้นมาไกลเนี่ย ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะ ผมว่าดูไม่ค่อยได้ผลนะครับ ต้องใช้การดูแท่งเทียนนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ย มันขึ้นไป ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นไม่ ไม่สามารถทำ high ได้สูงกว่าใช่ไหมก็คือ Divergence ทำให้เราเนี่ย พลาดนะครับ ชุดที่มันจะเบรกขึ้นไปตรงนี้ ซึ่งมันก็หลายเปอร์เซ็นต์พอสมควรนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับ ถ้าเป็น safe zone ก็คือไม่น่าเล่นนะครับ แต่สำหรับคนที่จะ bet นั้นก็ หาตัวเล่นนะครับ ไปเรื่อยๆ ถามหลังจาก อี เอ มีอะไรอีกไหมนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมี ไอ วี แอล แล้วก็กลุ่มพวก Property นะครับ ตัว อาร์ เอส นั้น ไหลปิดต่ำลงมาไม่สวยนะครับ ไม่สวยเท่าไหร่ หุ้นในกลุ่มเซ็ตร้อยนั้นยังคงแดงเถือกพอสมควรนะครับ มี อี เอ ที่พอไหวนะครับ แล้วก็กลุ่มที่เป็น ไม่ค่อยจะขึ้นนะครับ มันก็เริ่มขึ้นมาเช่น โอ เอส พี นะครับ แต่ สัญญาณนั้น เอ็ม เอ ซี ดี ยังไม่ตัด Zero Line นะครับ ทำให้ ตัวกราฟเนี่ยมันยังเป็นสีแดงอยู่ ก็ ถ้าถามว่าซื้อแล้วจะขึ้นเลยไหม มันยังไม่ขึ้นนะครับ ต้องทนดอดาวตรงนี้สักพักนะครับ อีกตัวนึงก็เป็นเกานะครับ เกาก็ ถือว่าลักษณะกราฟหุ้นนั้นคล้ายๆกับ อี เอ นะครับ ตรงนี้นะครับ เกายังคงอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยอยู่ตรงโซนแถวๆนี้นะครับ นี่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 อยู่ตรงนี้ครับ บวกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตีกรอบโซนของตัวกราฟก็จะได้ประมาณ แถวๆนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่โลละ น่าจะโลตรงนี้เนาะ ก็ ระยะประมาณต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยเป็นโซนรับอย่างดีนะครับ ของตัวเก๋า เป้าหมายของเก๋าก็อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด อันนี้ผมไม่ได้ตีฟิโบอะไรนะครับ อันนี้เป้าหมายผมอะ คือประมาณ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากเบรกกรอบ การซื้อก็ซื้อได้สองอย่าง คือซื้อในกรอบกับซื้อเบรกกรอบนะครับ ซื้อในกรอบต้องอดทนและเสี่ยงนะครับ ซื้อเบรกกรอบก็ต้องเสี่ยงเหมือนกันแหละครับ เสี่ยงหมดทุกอย่างนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เทรดด้วยความระมัดระวังนะครับ ตลาดหุ้นยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ สวัสดีนะครับผม